สบายดีจ้าล่ะเลยมาเจอทีมงานขายหน่อไม้อีกแล้วพี่น้องวันนี้ อ๋อต้องมีอยากกินบักพายบ่นี่ คือบ่ใส่หมวกมา บ่มีสบายดีจ้าล่ะเลยมาเจอทีมงานขายหน่อไม้อีกแล้วพี่น้องวันนี้ อ๋อต้องมีอยากกินบักพายบ่นี่ คือบ่ใส่หมวกมา บ่มีหมวก โอ้ย อันแหลดเนาะเดี๋ยวเรามาชมกันเด้อ เลย มากันสามคนนี่บ่ โดย อ๋อเนาะทีมงานขายหน่อไม้พ่อทีมงานขายหน่อไม้เด้อพี่น้อง โอเคพี่น้องสบายดีขึ้นแล้วน้องละ โดย <laughs> เอาก็มืดแท้ อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็คือ พ่อแม่พี่น้องเห็นเมื่อกี้นี่ละสามคนเนาะแต่ว่า ทางบ่บุญเพิ่น สิซอยอีกคนหนึ่งเนาะเพราะว่า สนับสนุน ถ้าว่ากำลังของบ่าวยาวนี่ก็ คนเดียวนี่ก็คือ หนักอยู่เนาะพี่น้องก็ได้บ่าวบุญเพิ่นก็ได้ ขอสนับสนุนน้องน้อยเพิ่นอีกคนหนึ่งเนาะอีก ขอโทษเด้อ อีหล่าย่างมาแต่เฮิงน่ะบ่
โดย
ฮะ
ย่างมาแต่เฮิงแล้ว
จักคือบ่ค่อยแท้ อีหล่าชื่อหยังก็
ชื่อนางสุ
ชื่อนางสุกโอ้เจ้าเด้ซ่า
โดย ชื่อ
ฮะ
นิด
ชื่อน้องนิด
โดย
โอ้อายุจักปีแล้วเจ้าน่ะ
9 ปี
อายุ9 ปีเจ้าเด้
ข้อย7 ปี
เจ้า7 ปีโอ้
โดย
ได้หน่อไม้น้ำมันเนาะมาขายมื้อนี้ ให้ไปหาหน่อไม้น้ำมันน่ะ
ไปหาเอง
เจ้าไปหาเองเจ้าบ่นี่
โดย โดย
จะออกมาแต่เฮิงน่ะบ่
โดยออกมาแต่เฮิงแล้ว
ได้ขายเท่าไหร่มื้อนี้
ขายได้10,000
ได้ขาย10,000
โดย
โอ้ โดย มานำกันสามคนนี่บ่
โดย
เจ้าเป็นคนบ้านไหน
บ้านกลางใหม่
บ้านกลางใหม่
โดย
ย่างมาบ่
โดย
ไก่ซ้ำเนาะหมวกก็บ่มีบ่น่ะ มีหมวกใส่
บ่
โอ้เสื้อผ้าก็แขนสั้นเนาะ โอ้ใส่มาเบิ่งดูมีของไผแหน่เบิ่งอะ มามีจักถุงของเจ้าของเจ้ามีจักถุงเอามาเบิดโลด มีจักถุงของเจ้า
สองถุง
มาเรียงมานี่ เอามาไว้ตะหน้าเลยนี่ปลดออกมาได้ละ ของเจ้ากันปลดออกมาเบิดโลด <laughs> หมักพริกหมักพาย ก็มีพี่น้องเอ้ย กินแล้วบ่ข้าวน้ำมานี่
ยัง
ฮะ
ยัง
ยังบ่ได้กินเนาะข้าวน้ำซ้ำเอ้า
โดย ข่อยพาไปตลาด
ฮะ
พาอยากไปหาหมู่
พาอยากไปหาหมู่โอ
โดย้
ยังบ่ทันหมู่สิบ่
บ่
อ๋อโดยหน่อไม้เพิ่นก็หาเองติ
โดย
จะขายถุงได้นี่
10
ถุง10,000
โดย
อ๋อ ของเจ้าคือกันบ่
โดย
โอ้หมักพริกเด้สิล่ะ
5,000
5,000
โดย
อ๋อแสดงว่าของเจ้านี่25,000หนึ่งบ่นี่ออกมานี่
โดย
โอ้ โดย ไปหา ลนบ่
ดน
ลน
โดย
หายากบ่ลูก
ยากเด้อ
ยากเนาะ
โดย
อ๋อไปกันจักคนไปหาหน่อไม้นะ
4-5 คนพุ่นแหละ
ฮะ
4-5 คนพุ่นแหละ
4-5คนพู้นแหล้วเนาะ
โดย
อ๋อ โดยจะมาขายของทุกมื้อบ่
โดย
ทุกมื้อเลยบ่มาขายเครื่อง
โดย
มานำกันกับหมู่ซี้แหล้วเนาะ
โดย
โอ้ เจ้าได้เงินเมื่อเจ้าสิไปเฮ็ดหยังอะน่ะ
ซื้อข้าวกิน
เอ้าเจ้าบ่มีข้าวน้ำกินบ่
บ่
อ๋อ บ่มีข้าวน้ำกินบ่นี่ โอ้โดย เจ้าได้ซะคือกันบ่
คือกัน
บ่ได้มีไผมีไร่มีนาบ่ลูก
บ่
เอ้า พ่อแม่อยู่เรือนเพิ่นเฮ็ดหยัง
เอาน้อง
พ่อแม่อยู่เรือนเอาน้อง
โดย
อ๋อ เพิ่นบ่ได้ไปหาหน่อไม้หน่อมันคือเจ้าบ่ซะ
บ่เขาเอาน้อง
เอ้า อ๋อเจ้าคือบ่เอาน้องเจ้าเอาบ่เป็นบ่
บ่ข้อยเอาบ่เป็น
เจ้าแบบว่าให้เจ้าเอาน้องให้แม่ไปหาพ่อแม่ไปหาบ่ได้บ่
น้องสองคน
น้องอะสองคน
โดยสองคน
โอ้
ผู้ใหญ่หาสามคน
คนใหญ่น่ะสามคน
โดย
เจ้าเป็นคนผู้ใหญ่สุดบ่
โดย
อ๋อเจ้าเป็นเอื้อยหมู่บ่นี่นะ
โดย
อ๋อแสดงมาหาอัน หน่อไม้ซื้อข้าวเลี้ยงน้องตัวนี้
โดย
โอ้โดย เนาะพี่น้องเอ้ย มาแต่บ้านกลางใหม่คือเก่าพี่น้อง พ่อกับแม่อย่าเอาน้องติ
โดย
มีกันจักคนนะ พี่น้อง
เอ้ยน้องสี่คน
สี่คน
โดย
อ๋อ โดย ข้าวเช้าน่ะกินกับหยังข้าวเช้า
กินกับหน่อไม้
ข้าวเช้าก็กินกับหน่อไม้อีก
โดย
อ๋อ
หน่อไม้แม่ไป
อ๋อโดยอันนี้เจ้าเป็นเอื้อยเป็นน้องกันบ่หรือว่าหมู่
บ่
บ่แม่นเนาะ
บ่
บ่แม่น หมู่ใกล้เรือนกันสิบ่
โดย
โดย ไปหาหน่อไม้แต่ไปแต่จักโมงน่ะ
6 โมง
ไปตั้งแต่6 โมงพู้นน่ะ
โดย
อ๋อ มันหายากเนาะ
โดย
โดย ปกตินี่เจ้าสิเข้ามาบ้านจักโมง
4 โมง
แต่ละมื้อนะ
โดย
อ๋อ มาขายนี่ขายง่ายอยู่บ่ได้ขายง่ายอยู่บ่บ่ง่ายเนาะ
บ่ บ่ง่ายแหละ
เพิ่นต่อบ่เพิ่นต่อบ่หน่อไม้
เพิ่นต่อถุง5,000
เพิ่นต่อถุง5,000
โดย
อ๋อเจ้าขายให้เพิ่นบ่บัดนี้
บ่
อ๋อบ่ได้ขายเนาะ
โดย
โดยโดยโดย ตอนนี้นอกจากหน่อไม้หน่อมันน่ะมีหยังแหน่ที่มาขายตอนนี้
หน่อไม้มักเผ็ด แล้วก็มีปลา พืชและ
โอ้ หมักเพชรเนี่ย ปลูกเองบ่หรือว่าไง
ปลูกเอง
ปลูกเอง
โดย
อ๋อ คือบ่ปลูกหลายๆแหน่ซะ
ปลูกหลายแต่บ่อยากปิด
อ๋อมันบ่เป็นหมากอ๋อ
โดย
โดยโดย <coughs> อ๋อเนาะเราก็ หาหน่อไม้เองตั้งแต่6 โมงเช้าเพิ่นว่า อันผู้นี้เด้อซะผู้นี้มีอันมีน้องจักคน มีพี่น้องสามคนคือกันอ๋อ โดยโดยโดย หาบต้อมแต้มต้อมแต้มมา <laughs> เพื่อสิหาได้เด้อนี่เนาะ ตามห้วยตามร่องหน่อไม้เพิ่นก็มีแต่ยอดงามๆเลยพี่น้องเอ้ย คักๆๆหน่อไม้น้องหลายก็ ถือว่า กำลังแบบหน่อไม้กำลังขึ้นใหม่กำลังแบบงามๆแกงก็แซ่บ มื้อนี้ได้บ่หน่อไม้
โดยมื้อนี้เลย
อ๋อ มีมื้อที่ว่าขายบ่เบิดแล้วเอาเมือบ่
เอาเมื่อ
เอาเมือบ่มีคือกันบ่
โดย มี
บางมื้อก็บ่ได้เบิดบ่นี่ อ๋อ จักถุงกันจะได้มาแต่ละมื้อ
มือสามถุงสองถุง
บางมื้อก็2-3ถุง แล้วแต่มื้อแล้วแต่เราหาได้หาน้อยเนาะ อ๋อถ้าเราหาได้หลายก็ได้หลายแล้วแต่เอามาหลายเนาะ
โดย โดย
โอ้โดยโดยโดย เสียงรถก็สิรบกวนแหน่เด้อพี่น้องเพราะว่า อยู่ริมทางถนนเนาะ เพราะว่าอันเสียงรถผ่านไปผ่านมา ข้าวเพลยังบ่ได้พากันกินเลย
บ่
น้ำในก็บ่ได้ถือมาเลย
บ่
เจ้าบ่อยากบ่ซะ
อยากแต่ ซื้อเอา เงิน 10,000ก็ซื้อเอา
ฮะ ได้10,000ถึงซื้อเอา
เอาโดย
อ๋อถ้ายังบ่ได้ขายเด้ซะ
บ่
ถ้ายังบ่ได้ขายก็บ่ได้กิน
บ่
อด
อดเอา
โอ้อดเอา <laughs> โอ้ย อืม เจ้านี่ได้เข้าโรงร่ำโรงเรียนอยู่บ่
เข้าอยู่
เข้าโรงเรียนปหยังแล้ว
ป.3
ป.3 อ๋อตอนนี้แหละเพิ่นพักแม่นบ่
โดย โดย
เดือนใดเพิ่นเปิดบัด
บ่ฮู้คือกัน
บ่รู้
แล้ว แล้วทุ่งนาแล้วก็เปิดคือกัน
โอ้ โดยโดย เข้าโรงเรียนป.3แล้วพี่น้องเอ้ย โดยโดย ผู้นี้ก็เข้าคือกันบ่
บ่เขาบ่ได้เข้า
เอ้า บ่ได้เข้าโรงร่ำโรงเรียนบ่ซะเจ้า
บ่
คือบ่เข้าเด้
ก็บ่เป็น
เพิ่นบ่เข้าเนาะเข้าร่ำเรียนเด้อล่ะ แล้วใหญ่มาปึกที่ละบ่าวนี่ละบ่าวยังเรียน ห้องป.3นี่พี่น้องบ่ยาวกันละ อ่านพอได้กำกายซื่อเนาะ เรียนอยู่บ้านเจ้าของเลยบ่หนังสือ
มันกลางไม้นั่นแหละ
บ้านอยู่กลางบ้านกลางไม้เลย
โดย
เพิ่นปิดตะลนแล้วบ่
ปิดแต่ดนแล้ว
ปิดตะลนแล้ว
โดย
โอ้โดย เห็นเนาะเป็นตาเมื่อยเป็นตาร้อนแดดหมวกอิหยังก็บ่ใส่มา น้ำในก็บ่ถือ <laughs> เอ้าบ่มีบ่สะรถไถอันผ่านไปผ่านมาพอได้ขี่เมือนะ
บ่
บ่มีติ ไกลซ้ำเนาะ มันจะย่างฮอด ก็ม่วนบ่มาขายเครื่องขายของสิก็ม่วนอยู่บ่
บ่ม่วนแล้ว
ฮะ
บ่แล้ว
บ่ม่วน <laughs> ถ้าได้ขายก็ม่วนอยู่แหล้วเนาะ
ม่วนอยู่
โดยถ้าบ่ได้ขายนี่แหละ เนาะ มักเพชรกะมักเพชร อิหยังนี่เนาะเบิ่ง บ่ยาวเบิ่งก่อนมีแต่หมากงามๆเลยพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหมากติน้องล่ะ
โดย
หมากงามๆอยู่พี่น้องเอ้ย ได้แต่สองถุงเนาะยังบ่ได้ขายจักถุงบ่มื้อนี้
บ่ได้ขายแต่หมากเพชร
ได้ขายแต่หมากเพชรจักถุงแล้ว
สองถุง
สองถุงแล้วบ่แถมมาได้เงิน10,000น่ะบ่นี่
โดย โดย
อ๋อผู้นี้ได้ซะได้ยัง
ขายหน่อไม้
ขายได้มาจักถุงแล้ว
ได้แต่สองถุงล่ะ
เจ้าก็ขายได้สองถุงแล้วบ่
สองถุง15,000 แล้วก็
สองถุง 15,000เพิ่นต่อเนาะ
โดย
โดยอ่ะจั่งใดก็ สิทธิ์ของเจ้าเนาะ <laughs> เพิ่นต่อก็ ของค้าของขายแล้วแต่เจ้าสิ ลดให้เพิ่น <laughs> สิทธิ์ของเจ้าตัวนี้เจ้าต้อง ตัดสินใจเอาเอง <laughs> แล้วของเจ้านี่20,000แม่นบ่
โดย
ของผู้นี้25โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อซอยเบิดสองคนนั่นแหละ เบิดนี่มื้อจักมื้อได้บ่บัดนี้
เมื่อ
มื้อเลยเนาะ
โดย
มื้อน่ะไปหาต่อบ่หรือว่า
หาต่อ
ไปหาต่ออีก
ไปหาให้แม่กิน
ไปหาให้แม่กินบัดนี้
โดย
อ๋อโต ยังเมื่อบ่พักผ่อนอีกบ่
บ่เมื่อแล้วเอา เสียม
อ๋อ
ไปโลด
ยังบ่ยอมอยู่เนาะเมื่อยังมาหาต่ออยู่ ทุกมื้อบ่น้องหลาเฮ็ดแบบนี้ทุกมื้อบ่
ทุกมื้อแหละ
อ๋อ เจ้าบ่เมื่อยบ่ถ้าจะเมื่อเพื่อย่างมาฮอด
เมื่อยคือกัน
เมื่อยก็อดเอา
โดย
อ๋อ ระบาดก็ยอมจ้ะแหล้วสำหรับตัวน้อยๆหนึ่งจักปีนะจะบอกกี่นี่
7 ปี
10 ปีบ่เจ้านะ
7 ปี
7 ปีซ้ำยังบ่ฮอด10ซ้ำ
โดย
โอ้ย เมื่อไหร่ก็ยังบ่ได้ยอมเด้พี่น้องก็ยังสิออกไปหาอัน หน่อไม้ต่ออยู่เด้ ฮะจั่งใดก็ละบ่าวสิ ซื้อซอยเจ้า เบิดทั้งสองคนน่ะเนาะแล้วก็พากันเมื่อเด้อ
โดย
เมื่อก็ระวังรถระวังรางเด้อรถรางก็หลายเนาะเวลาขายหน่อไม้น้ำมันก็
โดย
เจ้าก็ระวังรถระวังรางเด้อเวลาข้ามถนนหนทางเด้อ
โดย
รถหลายครับ บ่แม่นแต่อยากขายเครื่องขายของบ่เบิ่งรถเบิ่งรางอันตรายเด้อ
โดย
เบิ่งหน้าเบิ่งหลังนำเด้อก่อนสิแล่นข้ามทางข้ามหยังก็
โดย
อ่ะโอเคเดี๋ยวระวังสิอัน สิซื้อซอยเจ้า อ่ะระวัง ซื้อขนมมาติดรถอยู่มื้อนี้ เอาบ่
เอา
เอา <laughs> อ่ะปันกันกินเลยทั้งสามคนน่ะโดย
โดย ขอบใจ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เอาขนมนี้แลกเอาหน่อไม้ได้บ่ <laughs> กินยากแล้วบัดนี้ <laughs> แต่ว่าบ่หยอกก็ชื่อบ่ต้องตกใจชื่ออยู่ <laughs> เออ โอเคอ่ะ เราเอาใส่ คนละ50,000เด้อ
โดยขอบใจ
โดยขอบใจคือกันเนาะ อ่ะเจ้า50,000คือกัน อ่ะ เงินน่ะ เราบ่าวสิบอกว่า เงินผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ ประเทศ อยู่ต่างประเทศพุ่นน่ะเนาะชื่อประเทศสวีเดนเด้อเจ้าของเงินเพิ่นน่ะ แล้วก็มีพ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งไทยอยู่เนาะเพิ่นได้ฝากมาให้บ่าวยาวอยู่500 บาทพี่น้องไว้ให้ซื้อสนับสนุนเด็กน้อยขยันทำมาหากินข้างทางนี่แหละเนาะ แล้วบ่าวน่ะอยากให้เจ้านั่น ฝากขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อ อวยพรให้ใช้เพิ่นเป็นบ่อ่ะเว้าใส่นี่แหละเนาะ อวยพรให้ใช้เพิ่นอยู่ดีมีแรงอยู่ เป็นบ่
เป็น
เป็นบ่เบิ่งดูมันแหละ <laughs> ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงหั้นนะลูก
ให้เป็นอยู่ดีมีแห้ง
โดยเนาะให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงที่เพิ่นได้ฝากเงิน มาให้เจ้าซื้อให้ละบ่าวซื้อหน่อไม้ให้เจ้านี่แหละเนาะ
โดย
เพิ่นนั่งเบิ่งเจ้าอยู่อ่ะบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องน้องหลาก็เว้าบ่เป็น <laughs> เออโดยๆบ่เป็นหยังอ่ะจั่งใดจั่งจะน้องหลาก็ เอาเงินไปซื้อน้ำซื้อในกินแล้ว
โดย
โดยซื้อข้าวซื้อน้ำกินเนาะอ่ะจั่งใดละบ่าวสิ ก็สิขอตัวไปคือกันเนาะน้องหลาก็
โดย
พากันเมื่อระวังรถระวังรางเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดยอ่ะจั่งใดก็สบายดีก่อนนะน้องหลาอ่ะสบายดีก่อนน้องหลา
สบายดี
โดย อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะในตอนนี้ก็คือ บ่าวยาวก็ได้ซื้อหน่อไม้นำน้องหลาเพิ่น เหมาเบิดเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ ให้เพิ่นคนละ50,000พี่น้องก็ หน่อไม้ก็บ่ได้ฮอด50,000เนาะก็บ่ยาวก็เหมาให้เพิ่นมาเลย ก็ถือว่าเก่งนะพี่น้องเด็กน้อย7ปีเนาะ7ขวบ หาหน่อไม้หน่อมันมาขายได้อ๋อกลับไปเพิ่นก็ยังสิไปหาอยู่พี่น้อง จั่งใดก็โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าบ่ยาวเว้าหยังผิดพลาดไปก็ บ่ยาวก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะบ่ยาวก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและผู้ใหญ่ใจดี FC กันเบิดทุกๆคนเนาะที่เข้ามาติดตามและรับชมผลงานของบ่ยาวโดยตลอดมาเนาะแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาของบ่ยาวบ่ยาวก็ขออวยพรอวยชัยให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนอยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจตลอดชีวิตคิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนานอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเด้อสาธุ จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดไลก์กดแชร์ให้บ่ยาวหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กันเนาะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็สิได้ขอปิดคลิปลงไปแล้วบ่ยาวสิขอกล่าวคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดทุกๆคนเจอกันโอกาสหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี